สวัสดีครับวันนี้บ่าวใจไทยมหานะครับ ขอนำเสนอ อำเภอในตำนานอีกอำเภอหนึ่งนะครับ ที่นี่คืออำเภอชุมแพครับจังหวัดขอนแก่น นี่คือพื้นที่โดยรอบของหน้าที่ว่าการอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ด้านหน้าของที่ว่าการอำเภอนะครับ ก็จะมีเสาธงชาติที่สง่างามนะครับ แล้วก็มี พื้นที่ด้านหน้านะครับที่ ให้เป็นสถานที่จอดรถนะครับ เป็นลานพื้นแข็งสามารถรองรับการจอดรถได้ ประมาณสัก 200-300 คันนะครับ อำเภอชุมแพนะครับ ก็มีตำนานนะครับ มีตำนานที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ โดยประวัตินั้นข้อมูลก็คือ ต้นกำเนิดนะครับ ก็มี ครอบครัวจากอำเภอภูเวียงนะครับ ประมาณ 8 ครอบครัวนะครับ ได้ย้ายมาที่นี่นะครับเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2400 นะครับ ซึ่งเป็นเวลาที่นานมากนั่นคือประวัตินะครับ อำเภอชุมแพมีทั้งสิ้นอยู่ 12 ตำบลนะครับ นี่คือพื้นที่ด้านหน้า ชุมแพเมืองคนดีที่ว่าการอำเภอชุมแพ ถ้าเรามองอำเภอจากด้านนอกนะครับ ถนนด้านหน้าจะเป็นถนนที่กว้างมากนะครับจะมีสะพานลอยข้ามเดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่สะพานลอยกันนะครับ เนื่องจากว่าด้านหน้าจะเป็นถนนหลักนะครับการอำนวยความสะดวกก็จะต้องเป็น จะทำเป็นสะพานลอย เมื่อกล่าวถึงอำเภอชุมแพนะครับ ทางในพื้นที่นั้นนะครับก็เป็น1 ใน 4ของอำเภอที่มีความเจริญ ในด้านของเศรษฐกิจของอำเภอชุมของจังหวัดขอนแก่นนะครับ แต่ถ้าพูดถึงชุมแพแล้วนะครับในตำนานนะครับก็จะมีเรื่อง ที่เราคุ้นเคยกันนะครับก็จะเป็นเรื่องของภาพยนตร์ นะครับนี่ก็ด้านหน้าเมื่อเราขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาจาก สะพานลอยนะครับ มองไปด้านหน้าของที่ว่าการอำเภอ นี่คือสะพานลอยนะครับ สะพานลอยใหญ่ ถนนกว้างมากนะครับเดี๋ยวจะให้ชมถนนนิดนึง นี่คือถนนด้านหน้าของ ที่ว่าการอำเภอชุมแพ ตรงข้ามที่ว่าการอำเภอชุมแพก็จะเป็นโรงพยาบาลชุมแพ นี่คือถนนฝั่ง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12นะครับ นี่คือถนนมาจากถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12จุดนี้ก็จะเป็นถนนที่มาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ ด้านหน้าก็ถ้าตรงไปก็จะเป็น อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับถ้าเลี้ยวขวาไปก็จะเป็น อำเภอภูผาม่านอำเภอภูกระดึงขึ้นสู่จังหวัดเลย นะครับนี่คือถนนนะครับ การจราจรนั้นใหญ่มากนะครับเพราะว่า โดยเฉพาะ2ช่องกลางนะครับ2ช่องกลางเนี่ยก็จะ มีช่องวิ่งอยู่แล้วด้านละ3นะครับ ด้านข้างนี่อีก2นะครับสรุปแล้วขั้นต้นนี่ก็อยู่ โดยพื้นฐานแล้วก็ได้ ขาไปด้านเดียวเนี่ยก็5ช่องทาง5ช่องจราจรนะครับและทางขวาก็อีก5ช่อง รวมแล้วบริเวณด้านหน้านี่มีความกว้างถึง10ช่องนะครับ10ช่องจราจรเฉพาะจุดนี้นะครับ สะพานลอยก็จะอำนวยความสะดวกให้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดกึ่งกลางเลยนะครับ ถนนหน้าที่ว่าการอำเภอชุมแพนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นหน้าที่ว่าการอำเภอ ตรงข้ามกันก็จะเป็นโรงพยาบาลอำเภอชุมแพจุดนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศถนนหน้าที่ว่าการอำเภอชุมแพ ด้านซ้ายก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับ นี่ดูอีกช่องหนึ่งก็ได้นะครับนี่คือ นี่เฉพาะช่องซ้ายสุดนะครับ ช่องซ้ายสุดช่องนี้มีถึง3ช่องจราจรนะครับ ของด้านหน้าโรงพยาบาลชุมแพนี่ มี3ช่องจราจรก็ ตรงกลางก็วิ่งนะครับทางขวาก็จะสำหรับเลี้ยว ทางซ้ายก็จอดได้นะครับจอดได้นี่เป็นถนนที่กว้างใหญ่มากเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลชุมแพนะ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมองเห็นเป็นแนวของภูเขานะครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งบริเวณไฟแดงนะครับ ไฟแดงหน้าที่ว่าการอำเภอ จุดนี้เป็นจุดคลาคล่ำไปด้วยการจราจรนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะมี รถพ่วงนะครับ ที่บรรทุกเป็นอ้อยนะครับ ด้านซ้ายนั้นนะครับ ด้านซ้ายนี้นะครับ288 228 ก็จะไปทาง อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะครับ ด้านหลังก็จะมองเห็นทิวเขานะครับ นี่คือถนนที่ จุดบริเวณนี้นะครับ จุดบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอนี่ ถ้านับช่องจราจรแล้วก็1 2 3 4 5ได้5ช่องทางซ้ายนะครับ ส่วนขากลับก็5ช่องเหมือนกันรวมแล้ว10ช่องจราจรนะครับ แต่ว่าสลับกันไปและกลับนะครับ ตอนนี้รถเป็นแยกไฟแดงพอดีนะครับ ทางขวาก็จะเข้าไปในตัวเมือง ช่องทางขวาที่เข้าไปตัวเมืองนี้ก็จะเป็นบขสนะครับบขส ก็จะเห็นรถบขสออกมานะครับ ช่องนี้ เข้าไปประมาณสัก300 เมตรนะครับ ก็จะเป็นบขสของอำเภอชุมแพ ที่ชมบรรยากาศ เส้นทางถนนหลักนะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอชุมแพ ตรงหน้าก็คือ เข้าสู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็จะผ่านอำเภอหนองเรือ อำเภอหนองเรือนี่ก็ประมาณสัก40 กิโลนะครับ แล้วก็อำเภอบ้านฝางอีก20 กิโลเป็น60 กิโล นี่คือการจราจรที่ ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ สังเกตช่องซ้ายนะครับช่องซ้ายเนี่ย ซ้ายสุดก็ได้2ช่องจราจรหลัก ตรงกลางก็ได้3รวมแล้วนี่5ช่องจราจร ส่วนช่องทางซ้ายนะครับ ก็จะเห็นรถบรรทุกนะครับ เป็นรถบรรทุกอ้อย อันนั้นมาจาก ทางเส้นทางของ228ก็จะไปทาง อำเภอสีชมพูนะครับ นี่คือจุดกึ่งกลางเลยนะครับ จะมองเห็นชัดเจน อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนี้ก็ห่างจาก ระยะทางห่างจากจังหวัดขอนแก่นประมาณ82 กิโลเมตรนะครับ บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12นะครับ มีจำนวนทั้งสิ้นอยู่12ตำบลนะครับ15องค์การบริหารส่วนตำบล ประชากรก็100,000ต้นๆนะครับ100,000ต้นๆ นี่คือบรรยากาศของ การเดินทางในพื้นที่ของอำเภอชุมแพ อันนี้ยังไม่ถึงช่วงของ ปีใหม่นะครับ ใกล้ๆปีใหม่ก็การเดินทางเยอะมากนะครับ เพราะว่าเป็นจุดเชื่อมนะครับอำเภอชุมแพนี่เป็นจุดเชื่อมมาจากภาคกลางนะครับ ทางภาคเหนือก็จะเป็น จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ หรือว่ามาจากทางจังหวัดเลยก็จะเป็น จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เชื่อมต่อไปชัยภูมิ นครราชสีมาได้นะครับ รวมไปถึงเข้าไปสู่สารคามอุดรธานี นี่คือเส้นทางหลักตรงบริเวณหน้าที่ว่าการ อำเภอชุมแพครับ สะพานลอยก็จะสร้างข้ามมาจากฝั่งโรงพยาบาลนะครับ ข้ามมาหน้าที่ว่าการอำเภอ เพื่อให้ การเดินทางได้สะดวกเนื่องจากว่าจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ มีรถจำนวนมากนะครับ ลองชมอีกนิดนึงนะครับ นี่คือถนน หมายเลข 12 นะครับซึ่งจะเชื่อมไปทาง เข้าสู่ตัวของอำเภอภูผาม่านอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย หรือว่าจะตรงไปทางอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ หลายๆท่านก็จะเคยได้ยินนะครับอำเภอชุมแพ หลายๆท่านก็จะเคยผ่านมาเคยเยี่ยมชม บางท่านก็จะนั่งรถผ่านนะครับนั่งรถผ่านก็จะมีเขียน เพราะว่าที่ว่าการอำเภอนั้นอยู่ติดกับข้างถนนหลัก เราก็มาในที่ว่าการอำเภออีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นลานจอดรถนะครับเป็นลานพื้นแข็งให้สามารถ จอดรถสำหรับผู้ที่มาติดต่อราชการได้ถ้าเป็นวันหยุด ถ้าเป็นวันหยุดก็จะอำนวยความสะดวกให้กับพ่อค้าแม่ขาย หรือผู้ที่มาตลาดนะครับใช้เป็นสถานที่จอดรถได้ ถือเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องชาวอำเภอชุมแพและอำเภอใกล้เคียงอยู่นิดนึงครับ เส้นทางก็ในบริเวณแถวนี้ก็จะมีตลาดนะครับด้านหลังก็จะเป็นตลาด นี่ก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอ นี่คือบริเวณลานพื้นแข็งด้านหน้าของที่ว่าการอำเภอ ที่สามารถอำนวยความสะดวกให้ได้นะครับ บริเวณสะพานลอยนะครับ สะพานลอยก็จะ อยู่ตรงข้ามนะครับจากที่ว่าการอำเภอข้ามไปฝั่งโรงพยาบาล แล้วก็ด้านทางขวาก็จะมีธนาคารนิดนึงแล้วก็ ถัดไปก็จะเป็นสถานีตำรวจ ชุมแพนะครับ ด้านทางทิศตะวันออกนะครับ ด้านทิศตะวันออกก็จะมี พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ที่เป็นของคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอชุมแพนะครับ ซึ่งจะเป็นตรงแยกนี้ก็จะเป็น ตรงแยกหน้าที่ว่าการอำเภอเลยนะครับ ตรงแยกหน้าที่ว่าการอำเภอชุมแพ สถานที่นี้ก็จะเป็นพระชัยชุมแพบรมนาถบพิตรพระพุทธรูปประจำเมืองชุมแพ ก็จะมีคำอธิษฐานไว้นะครับ พระชัยชุมแพบรมนาถบพิตร ซึ่งก็จะตั้งแต่งานอยู่ที่นี่นะครับ บริเวณแยกหน้าที่ว่าการอำเภอชุมแพครับ ถ้ามองด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นสะพานลอยนะ สะพานลอยที่อยู่ตรงข้ามนะครับตรงข้ามระหว่างที่ว่าการอำเภอ และก็ โรงพยาบาล ส่วนตรงข้ามจุดนี้นะครับ จากแยกไปทางขวามือก็คือสถานีตำรวจภูธรชุมแพ พระชัยชุมแพบรมนาถบพิตร เดี๋ยวลองดูด้านหลังนิดนึงนะครับ เพราะว่า ช่วงมีแดดอาจจะทำให้ไม่สนิทนะครับ ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ นี่คือด้านข้างนะครับ ด้านข้างของพระชัยชุมแพ บรมนาถบพิตรนะครับ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอชุมแพ และที่ขาดไม่ได้ที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นตำนานนะครับ เป็นตำนานของ ชาวชุมแพที่ทำให้หลาย ๆ ท่านได้ทราบถึงอำเภอชุมแพนะครับ และนี่คือสถานที่อีกที่หนึ่งนะครับ ที่ทาง อำเภอได้จัดทำไว้ให้ชมนะครับ เพื่อเป็นการศึกษาเรียนรู้ เสือเพิก แอดชุมแพนะครับ สถานที่นี้ก็สร้างอยู่บริเวณทางทิศตะวันออกนะครับ เป็นลาน พื้นแข็งนะครับลานพื้นแข็งใต้ต้นไทร ทางทิศตะวันออกนะครับ ก็จะมี ศาลนะครับ แล้วก็จะมีด้านหน้านะครับ ด้านหน้าที่ว่าการอำเภอ ก็อำนวยความสะดวกให้ไปที่จอดรถได้นะแล้วก็ด้านตรงข้ามที่ว่าการอำเภอก็จะเป็น สะพานลอยข้ามไปโรงพยาบาล แต่ด้านมุมนะครับ ด้านมุมด้านหน้าก็จะเป็น พระเจดีย์นะครับของพระ ชุมแพมนาถบพิตร แล้วจุดนี้เองนะครับ จุดนี้เองก็เป็น ตำนานในภาพยนตร์นะครับ เมื่อปี ประมาณเกือบ 30 ปี 40 ปีที่แล้วนะครับตำนานของเสือเพิกชุมแพ ซึ่งเป็นภาพยนตร์นะครับ เป็นหนังสมัยโบราณนะครับนานๆมาแล้ว ซึ่งหลายๆทำหลาย ๆ ครั้งแล้วนะครับ ที่เราทราบกันก็เป็นของพระเอกยอดนิยมนะครับ คุณสมบัติเมธานีนะครับ รับบทเป็นเสือเพิกชุมแพ ซึ่งเสือเพิกชุมแพนั้นจริงๆแล้วก็คือเป็นท่านนายอำเภอชุมแพนะครับ ในเรื่องของหนังในเรื่องของภาพยนตร์นะครับ นำแสดงหลาย ๆ ท่านนะครับ โดยเฉพาะคุณพี่เอกนะครับ หลายท่านแล้วก็คุณสมบัติเมธานีนะครับ เจ้าของตำนานเสือเพิกชุมแพ และนี่คืออำเภอชุมแพนะครับอำเภอที่มีความสำคัญ ที่หนึ่งอำเภอหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นครับ เป็นหนึ่งในสี่ของอำเภอ ที่มีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจ และเป็นชื่อในตำนานนะครับเป็น อำเภอที่มีถนนผ่านด้านหน้าที่ว่าการอำเภอที่ใหญ่นะครับ มี ถึง 10 ช่องจราจร และสถานที่ใกล้เคียงแหล่งท่องเที่ยวนั้นก็มีเยอะนะครับ ไม่ว่าจะในพื้นที่ของอำเภอชุมแพเอง หรือพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ พื้นที่ใกล้เคียงก็จะเป็น พื้นที่ของ อำเภอภูผาม่าน ก็จะห่างไปประมาณ 45 กิโล อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยก็จะห่างไป 60 กิโล แล้วก็ไปอำเภอชัยภูมิใกล้เคียงก็ได้นะครับ และนี่คืออำเภอที่จะแนะนำให้ทราบนะครับ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น หรือถ้าที่คุ้นกันก็คือเป็นภาพยนตร์ก็เพิกชุมแพนะครับ เป็นอำเภอที่น่าศึกษาเรียนรู้อีกที่หนึ่งนะครับ ห่างจากตัวจังหวัดขอนแก่นประมาณ 80 กิโลเมตรนะครับ ก็ขอให้แนะนำให้ทราบเกี่ยวกับประวัติและความเป็นมาคร่าวๆเพียงตรงนี้นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ที่ว่าการอำเภอชุมแพ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ขอบคุณครับ